จบไปแล้วนะครับกับท่อนโซโล่เพลงดึงดันของวง COCKTAIL นะครับก็เป็นท่อนโซโล่ที่ไพเราะมากๆนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยฟังครั้งแรกก็ชอบเลยนะครับเลยอยากจะลองแกะเล่นดูนะครับและคิดว่ามันง่ายสรุปมันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยครับทุกคนมันยากเลยครับใช้เทคนิคเยอะมากมีการเล่นคันโยกด้วยซึ่งต้องมือไวมากๆนะผมเองก็นั่งซ้อมอยู่พักใหญ่เลยนะครับเรามาพูดถึงเพลงนี้กันคร่าวๆนะครับเพลงนี้ก็คืออยู่ในคีย์ G นะครับท่อนโซโล่ก็จะใช้ G major scale กับ G major pentatonic เป็นหลักนะครับในการโซโล่นะครับแล้วก็ตัวเมโลดี้ของเนื้อร้องเนี่ยผมชอบเป็นพิเศษเลยผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบ ไทยดีครับมีแบบเมโลดี้เป็น pentatonic อะไรอย่างเงี้ยยิ่งมา matching กับท่อนโซโล่ก็เป็นอะไรที่ลงตัวกันมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเพลงที่น่าสนใจน่าฝึกซ้อมนะครับใครอยากลองเล่นดูก็ดูคลิปผมช้าๆก็ได้นะครับว่าเล่นยังไงนะครับเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยครับเพลงนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครอยากให้ cover เพลงอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ข้างใต้วิดีโอนี้เลยนะครับแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ